น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับวันนี้น้าเบียร์มีชุดสินค้ามานำเสนอนะเบ็ดตกปลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรมาบ้าง นี่ อันดับแรกเราต้องดูคันเบ็ดก่อน ของ sougayilang นะครับ ระยะเมตรหกสิบ ก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตร เอ้ยหกฟุตนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรหกฟุตนี่ เป็นคันสปรินต์นะตัวนี้นะครับ ดูเวทเวทมันจะยุบยวบแบบนี้ เห็นไหม อ่า แล้วมาดูด้านในเขาให้อะไรมาบ้างนี่ โอ้โห โหลอกเพียบเลยเว้ย ไม่ให้ลอกหลายตัวจังวะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสาย พี อี นะครับถักสี่เป็น พี อี สี่ กล่องเล็กมากน่ารักมากตัวนี้ นี่เป็นแบบสลับสีด้วยนะครับสลับสีทุกสิบเมตร แล้วก็มีชุดตัวเบ็ด ชุดเหยื่อยางแบบนี้ นะครับ มาดูรอกกันดีกว่า อุ้ยมีอะไรให้ด้วยอ่ะ โอ้มีการ์ดให้ด้วยอ่ะ เป็นภาษาไทยนะ นะครับอันนี้สั่งจากจีนแต่ว่าได้การ์ดเป็นภาษาไทยนะสำหรับแบบขอบคุณอะไรแบบนี้นะ ดูตัวรอกดีกว่า อุ้ย รอกสีสวยมากเลย แขนเกลียวด้วยนะครับทุกคน ดูสีดิ โคตรสวยเลยนะ สินค้าเดี๋ยวขึ้นตะกร้าไว้ให้นะครับดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับสีสวยมากตัวนี้ มาดูอีกตัวหนึ่ง ว้าว ใครที่ชอบแบบว่าแนวรอกแบบสีออกรุ้งๆแบบนี้นะอุ้ยตัวนี้จะได้เป็นหนอบแต่งด้วยอะนะครับตัวนี้เป็นแขนแกนนะไม่ใช่เกลียวนะครับแต่ว่าจะได้เป็นหนอบหนอบแต่ง สีม่วงใครแบบชอบสีม่วงๆแบบนี้นะนะครับดูดิความสวย นะครับ ฟังเสียง ใครเบรกก่อนเบรกแน่น นี่ เสียงเพราะนะ spool โลหะนะครับ body สวยมากเลยสีม่วงนะครับใครหารอกแนวๆนี้นะจัดไปครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวโอ้โหมีแต่รอกแบบสีๆทั้งนั้นเลยเว้ย อ๋อตัวนี้เป็นเบอร์เบอร์ที่มันใหญ่กว่านะครับตัวนี้เป็นเบอร์ สี่พัน ตัวแรกเนี่ย เป็นเบอร์ สองพัน นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูเลยเบอร์ สี่พัน เบอร์ สองพัน นะ แขนเกลียวตัวนี้แขนเกลียวนะ นะครับสินค้าดูในตะกร้านะลูกค้าจ๋าฟังเสียง นี่เบอร์ สี่พัน และเบอร์ สองพัน นะครับขนาดจะไม่ต่างกันเท่าไหร่สังเกตที่ spool นะครับเห็นไหมเบอร์ สี่พัน มันจะใหญ่กว่านะครับตัว spool มันจะใหญ่กว่านะ นะครับ ถ้ามองเห็นนะ อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้เป็นเบอร์ สามพัน โอ้ โหตัวนี้สวยมากเลยนะ ถ้าแบบใครชอบแนวสีแดงนะครับตัวนี้เป็นแขนแกนนะครับแขนสามารถเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับเห็นไหมอันนี้เป็นสีม่วงตัวนี้เป็นแนวสีแดงเฮ้ยตัวนี้ชอบมากเลย นะครับ นี่เข้ากับคนชอบสีแดงแบบน้าเบียร์มากสีนี้ฟังเสียง หุยสวยอะได้ knob แต่งด้วยนะครับ เห็นไหมดูความลื่น มา ถ้านี่ไงใส่กับคันสีแดงพอดีเลย แล้วก็ในชุดเขาก็มีสาย พี อี มาให้ด้วยนะ ถ้าแบบลูกค้าที่แบบ อยากได้เป็นชุดก็มีเป็นชุดให้เลยนะครับราคาไม่แพงนะดูคันเห็นไหมครับมีออกแดงๆมาด้วยนะครับแบบนี้ สำหรับตีเหยื่อปลอมก็ได้ตกหน้าดินก็ได้ครับรอกเบอร์ตัวนี้เบอร์ สามพัน นะครับตีเหยื่อปลอมได้ตกหน้าดินได้นะครับตัวนี้นะ เส้นนี้ราคาไม่แพงนะครับดูราคาที่ตะกร้าได้เลยนะขออภัยด้วยนะเบียร์ไม่ได้เช็คราคามาก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นตะกร้าไปให้ลูกค้าก็กดเลยตะกร้าเหลืองๆหน้าหน้าคลิปได้เลยนะครับ แจ๋วมากนะครับสำหรับตกหน้าดินตกปลาตีเหยื่อปลอมนะรอกรอกสวยมากสีแดงตัวนี้ นะครับสวยจริง จัดไปนะสำหรับแบรนด์ sougayilang นะซื้อครบชุดเขาก็จะมีพวกนี้มาให้เนี่ย ปลายางกิฟลูกหมุนตะกั่วตัวเบ็ดนะครับแล้วก็จะมีนี่ ตัวเบ็ดตกปลานะอันนี้ก็เป็นการ์ดร่วม สนุกกับเขามั้งนะครับแบบนี้ นะก็จะมีมาให้อยู่ในกล่องเรียบร้อยเลย สนใจลูกค้าจิ้มตะกร้าได้เลยครับผม